มันไม่ได้ มีสำหรับบุคคลทั่วไปป่ะนะคะเมื่อกี้ <laughs> คูแอทแทก <laughs> ศัพท์โบราณมาก <laughs> ไปเต็มเอี่ยมนะคะ เต็มเอี่ยม
เต็มอิ่มหรือเต็มเปี่ยม
<laughs> ทุกคนรู้ไหมว่าคำถามอะไรที่เจได้รับบ่อยที่สุด นั่นก็คือคำถามที่ถามว่าไปเกาหลีอยากเรียนคณะนี้ไปเรียนที่ไหนดี ตอนนี้มีทุนอะไรบ้าง ซึ่งพอบางทีแล้วว่ามันไม่ใช่สายตรงกับที่เราเรียนมา เราก็จะไม่ค่อยชัวร์ไม่ค่อยมีข้อมูลใช่ปะ
ยังไม่ sure ค่ะยังไม่ sure
แต่ตอนนี้รู้มาว่าที่นี่เขามีคำตอบให้ คิดซะว่าเขาเป็นเหมือนซอนเบนิมของเราเป็นรุ่นพี่ที่จะมาให้คำปรึกษาเราแบบฟรี เน้นย้ำว่าฟรีด้วยนะทุกคน นั่นก็คือ KEC Korean Education Center ศูนย์การศึกษาเกาหลีประจำประเทศไทย KEC เนี่ยก็คือตรงกับชื่อเขาเลยมันมีคำว่า education อยู่ใช่ไหม เขาเป็นหน่วยงานการศึกษาที่จัดตั้งขึ้นโดยกระทรวงศึกษาธิการประเทศเกาหลี เขามีมาเปิดที่เมืองไทยตั้งแต่ปี 2012 แล้วนะ ทุกคนรู้กันหรือเปล่า เป็นหน่วยงานอยู่ภายใต้สังกัดของสถานทูตเกาหลีประจำประเทศไทยนั่นเอง เอาง่ายๆว่าเขาก็เป็นหน่วยงานการศึกษาของสถานทูตเกาหลีที่ประเทศไทยนั่นแหละ KEC อยู่ที่ไหน KEC อยู่ที่ตึก Liberty Square ชั้น 11 นะคะ แถวย่านสีลมนี่เอง อยู่ใกล้กับ BTS ศาลาแดงทางออก 2 แล้วก็ MRT สีลมทางออก 2 เช่นกันเดินมาง่ายมากๆทุกคน ออกมาแล้วตรงมาอย่างเดียวเลย ไม่ยาก บางคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยทำไมเราต้องรู้วิธีการมา KEC ละเอียดขนาดนี้คะพี่ เพราะว่าเดี๋ยวดูคลิปจบแล้ว พวกเธอจะอยากมา KEC อย่างแน่นอนฟันธง แล้ว KEC เขาทำอะไรบ้างคะพี่เจแน่นอนว่าก็ต้องมีเรื่องการเรียนต่อเกาหลีเหมือนที่เกริ่นไปแล้วเมื่อกี้ แล้วก็มีเรื่องการส่งเสริมการศึกษาเกาหลี การสอนภาษาเกาหลี แล้วก็ที่ทุกคนตั้งตารอแน่นอนก็คือการจัดสอบ TOPIK ด้วย เดี๋ยววันนี้พามารู้จักกันบอกเลยว่า KEC เนี่ยครบจบเรื่องการศึกษาเกาหลี มาเริ่มต้นกันที่ส่วนที่น่าจะเป็นหัวใจหลักของ KEC เลยก็คือการส่งเสริมการศึกษาเกาหลีนั่นเอง ทาง KEC เนี่ยนอกจากเขาจะส่งครูเกาหลีมาสอนที่เมืองไทยแล้วเนี่ยเขายังมีการฝึกฝนอบรมพัฒนาคุณครูชาวไทยด้วย อย่างเช่น โครงการที่ตัวเจเองก็มีส่วนร่วมในการไปสอนด้วยเหมือนกัน หลักสูตรการอบรมเพื่อผลิตผู้สอนภาษาเกาหลีชาวไทย อันนี้จะบอกว่าเป็นโครงการที่สาขาวิชาภาษาเกาหลีคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยเป็นคนดูแลโครงการก็คือใครที่จบเอกเกาหลีหรือว่าเรียนเอกเกาหลีอยู่หรือว่าบุคคลธรรมดาทั่วไปก็ตามที่อยากจะมาเป็นคุณครูสอนภาษาเกาหลีเนี่ยสามารถมาเข้าอบรมได้ ซึ่งในการอบรมทุกคนเข้มข้นมาก มีสอนให้ทั้งเป็นเลคเชอร์จากอาจารย์ชาวไทย อาจารย์เกาหลี ซึ่งจะบอกว่าอาจารย์เกาหลีแต่ละคนคือเป็นอาจารย์ของดิฉันเองตอนที่ไปเรียนต่อที่เกาหลีเลย คือเป็นเลคเชอร์ที่หาฟังยาก แล้วตอนจบโครงการเขายังมีคัดเลือกเอานักเรียนไปเกาหลีด้วย แต่ทีเนี้ยเขามีโครงการมากกว่านี้อีก ซึ่งโครงการอื่นๆเนี่ยเจอาจจะไม่คุ้นชินใช่ไหมเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับผู้รู้กันดีกว่า เดี๋ยววันนี้ให้คุณนิ้งนะคะ มาช่วยเราตอบคำถามกันดีกว่า นอกจากโครงการเมื่อกี้ที่เจเกริ่นไปแล้วยังมีโครงการอื่นๆอีกไหมคะ
มีโครงการอบรมครูค่ะสำหรับคนที่เป็นครูอยู่แล้วนะคะแล้วก็อยากจะเพิ่มพูนความรู้มากขึ้นสามารถอบรมได้กับศูนย์อบรมครูสอนภาษาเกาหลีประจำประเทศไทยหรือว่าเรียกสั้นๆ KTTC ค่ะ
KTTC
ใช่ค่ะก็คือดำเนินงานอบรมโดยมหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะมีทั้งหลักสูตรอบรมที่เป็นหลักสูตรปกติเป็นหลักสูตรระยะยาวคนที่มีผลการอบรมดีเด่น
เขามีอะไรให้อีก
15 คน
อุ้ย
ได้ไปเกาหลีไปอบรมต่อที่ประเทศเกาหลีค่ะประมาณ1 สัปดาห์สำหรับหลักสูตรพิเศษอะค่ะก็คือจะมีด้าน
อ๋อ
AI ด้านการใช้หนังสือสำหรับครูแล้วก็จะมีหลักสูตรสำหรับนักเรียนผู้ปกครองหรือว่าบุคคลทั่วไปที่สนใจเข้าฟังเพิ่มเติมเช่นแนวทางการเรียนต่อในสาขาวิชาภาษาเกาหลีในมหาวิทยาลัยในประเทศไทย
คือเอาง่ายๆว่าเขามีหลักสูตรให้สำหรับทุกๆคนเลยแค่ว่าอันไหนจะเหมาะกับใครมากกว่าทุกคนก็ลองมาดูติดตามรายละเอียดได้ ทีนี้อีกอย่างหนึ่งที่เวลาเจได้ยินถึง KEC จะนึกถึงทันทีก็คือเรื่องการผลิตหนังสือภาษาเกาหลีใช่ไหมในอันนี้แบบเราแอบแนะนำหน่อย
ก่อนหน้านี้ค่ะเล่มแรกๆที่ออกมาก็คือจะเป็นภาษาเกาหลีเล่ม1ถึงเล่ม6ที่เป็นสีแบบ
สีเหลือง
นอกจากนี้ก็คือมีหนังสือติว TOPIK ที่ตอนนี้ออกเป็นฉบับปรับปรุงมีทั้ง TOPIK 1และ TOPIK 2
TOPIK 2สีสันสวยมาก ข้างในเขาก็จะมีเป็นแนวข้อสอบให้ดูเนาะแล้วก็มีเฉลยด้วย แล้วยังมีกิจกรรมหรือว่าโครงการไหนที่แบบว่าน้องๆเขาสามารถเข้าร่วมได้อีกไหม บางคนอาจจะอยากแบบว่าประกวดแข่งขันอะไรแบบนี้มีไหมคะ
ค่ะสำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษาค่ะก็จะมีโครงการใหญ่ประจำปีการประกวดสุนทรพจน์ภาษาเกาหลี
เคยเห็นคลิปอยู่ที่น้องๆเขาประกวดกันทุกคนพูดเก่งกันมากเลย
ใช่
อันนี้คือแต่ละโรงเรียนก็สามารถส่งนักเรียนมาได้
ใช่ค่ะเข้า
อันนี้แอบบอกได้ไหมมีรางวัลด้วยไหมคะ
แค่ได้เข้ารอบชิงชนะเลิศก็ได้ไปเกาหลีแล้วค่ะ
โอ้มีสำหรับบุคคลทั่วไปป่ะนะคะเมื่อกี้
ค่ะ
ไม่มีใช่ไหม
<laughs> ตอนนี้ยังอาจจะยังค่ะ
เปิดได้ไหมคะ <laughs> ทุกคนหน้ามากมันต้อง แล้วถ้าเกิดว่านักเรียนเขาอยากมาที่ KEC เลยได้ไหมแบบสามารถพามาได้ไหม
ในกรณีที่มีคุณครูที่กำลังชมอยู่แล้วก็อยากจะพา
มีแน่นอนมีแน่นอน
ค่ะอยากจะพานักเรียนมาทัศนศึกษาอาจจะต้องมีการติดต่อมาล่วงหน้าทาง Facebook หรือว่าทางอีเมลก็ได้ค่ะระยะเวลาที่เข้ามาชมศูนย์ครั้งหนึ่งก็น่าจะใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมงประมาณนี้ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งที่เราเข้าไปในเพจ Facebook ของเขาเราแบบสนใจมากคือเขามีการเหมือนรับฝากประวัติสำหรับคนที่อยากหางานที่ประเทศเกาหลีสิ่งนี้มันแบบดูล้ำมากๆมันคืออะไร
เหมือนเราก็อยากจะพยายามช่วยเหลือคนที่เรียนจบเอกเกาหลีมาแล้วหางานทำยังไงดีเราก็รับประกาศรับสมัครงานของบริษัทเกาหลีมาแล้วก็ช่วยประกาศช่วยเชื่อมโยงกับผู้เรียนภาษาเกาหลีที่เรียนจบมาแล้วหางานทำพอดีแล้วก็นอกจากตรงนี้ก็คือเรามีสามารถฝากประวัติเข้ามานอกจากเราจะช่วยประชาสัมพันธ์งานของเขาให้ทุกคนเห็นแล้วเราก็จะบอก
เราก็เอาคุณไปประชาสัมพันธ์ให้เขาด้วยว่าเรามีคนเหล่านี้อยู่ใน
ใช่ถูกต้อง
list นะ
ใช่ค่ะ
มันเลิศมากนะทุกคนแบบว่าคนที่หางานน่าจะเครียดเนาะไม่รู้จะ contact กับบริษัทยังไงใครแบบสนใจอยู่คิดว่ามาฝากไว้เลย มาที่ part ต่อไปนะคะเชื่อว่าเป็น part ที่ทุกคนสนใจกันอย่างแน่นอนก็คือ part การเรียนต่อที่เกาหลีนะคะบางทีน้องๆชอบ DM มาถามว่าอยากไปเรียนคณะนี้สาขานี้ที่เกาหลีต้องไปเรียนที่ไหนดีมหาลัยไหนมีสอนบ้างซึ่งบางทีถ้าไม่ใช่สายการสอนอ่ะพี่เจก็อาจจะตอบไม่ถูกต้องนะคะแต่ว่าที่นี่ KEC ซอนเบนิมเขามีคำตอบให้นะคะใช่ไหมคะคุณหมาย
ใช่ค่ะ
<laughs> เดี๋ยววันนี้ให้คุณหมายมาช่วยแนะนำนะคะว่าเรื่องการเรียนต่อมีอะไรบ้าง
สนับสนุนการไปเรียนต่อเกาหลีแล้วก็ให้คำปรึกษาด้วยค่ะ
แล้วเจได้ยินมาว่าที่ KEC เนี่ยก็คือเป็นซอนเบนิมจริงๆ สามารถช่วยเหลือได้ทั้งหาว่าคณะนี้มีสอนที่ไหนบ้าง หรือว่าตอนนี้มีทุนอะไรบ้าง คือนอกจากทุนรัฐบาลแล้วก็ยังมีทุนประจำมหาลัยหรือว่าทุนอื่นๆอีกด้วยใช่ไหมคะ
ศูนย์เรานะคะก็คือจะช่วยหาข้อมูลเกี่ยวกับทุนการศึกษาที่สนใจหรือว่าคณะที่สนใจให้ได้ค่ะ
ก็คือสมมติน้องๆบอกว่าอยากเรียนการศึกษาภาษาเกาหลีค่ะ ทาง KEC ก็สามารถช่วย list ได้ว่าเรามีมหาวิทยาลัย A B C D E F G แต่ถ้าแบบอยากรู้อันไหนดีสุดค่ะอย่างนี้ตอบไม่ได้
ใช่ค่ะ
น้องๆต้องแบบว่าไปดูข้อมูลต่อเอง
ใช่ค่ะ
แต่แล้วก็แน่นอนว่าที่ทุกคนสนใจแน่นอนคือ GKS ใช่ไหมคะทุนรัฐบาลเกาหลีเนาะที่นี่ก็เป็นคนดูแลเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ทางศูนย์การศึกษาเกาหลีเป็นผู้ดูแลในเรื่องการรับสมัคร แล้วก็การคัดเลือกสำหรับ
อืม
Embassy Track ค่ะ หรือว่าบางคนสนใจเป็นทุนอื่นๆ อย่างเช่นทุน
อืม
AMA Plus อย่างเงี้ยค่ะ ทางเราก็สามารถให้ข้อมูลได้ ทุน AMA Plus ก็จะเป็นทุน 100%คล้ายๆกับ GKS เลยค่ะ
อืม
แต่ว่าทุนนี้จะเป็นแบบเฉพาะทางสำหรับคนที่ชอบในด้านศิลปะดนตรี
อ๋อ
หรือว่าพวกสถาปัตย์อะไรแบบนี้ค่ะ
คิดว่าหลายๆคนน่าจะสนใจเพราะว่าบางทีเขาอยากไปเรียนต่อเกาหลีแต่ว่ามันเป็นสาขาที่ดูแบบอุ๊ยไปเรียนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยใครเป็นสาย art ก็คือไปเรียนได้เหมือนกันลองไปดูทุน AMA Plus ได้เลยทีนี้ถ้าเกิดว่าอยากมาปรึกษาแล้วอยากให้ซอนเบเนมช่วยแนะนำหน่อยต้องทำยังไงคะ
สามารถปรึกษาทางเราได้ทั้งทางออนไลน์หรือว่าทางออฟไลน์ก็ได้นะคะ ทางช่องทาง Instagram Facebook แต่ว่าถ้าอยากมาแบบออฟไลน์อยากมาเจอหน้ากันแบบนี้เพื่อพูดคุย
อืม
แนะนำว่าให้ลงทะเบียนมาก่อนนะคะ เพื่อที่ทางเราจะได้แบบเตรียมข้อมูลให้แบบครบถ้วน
ใช่ไม่งั้นเดี๋ยวเดินเข้ามาแล้วบอกว่าอยากไปเรียนหมอค่ะก็แบบไม่พร้อมลงชื่อมาก่อนสักหน่อยทาง KEC จะได้จัดเตรียมข้อมูลเอาไว้ให้แล้วที่ทุกคนอาจจะแบบกังวลคือมานี้มีค่าใช้จ่ายหรือเปล่าคะซอนเบนิมเก็บเงินหนูไหมคะ
ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะคือทั้งทางออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์นะคะ สามารถเข้ามาปรึกษาได้ทุกปีนะคะ ประมาณเดือนมิถุนากรกฎาคมทางศูนย์เราก็จะมีเป็นมหกรรมเหมือนการศึกษาต่อเกาหลีค่ะ
ก็คือเป็นเหมือนแฟร์แล้วก็เกาหลีบินมาเองเลยมหาลัยนั้นบินมาเองเลยตั้ง40กว่าแห่งแล้วก็มาแนะนำคณะได้เลยเป็นคนเกาหลีมานั่งเองเลยแต่ว่ามีล่ามให้ก็คือใครสนใจมาสอบถามได้เลยหรือว่าถ้าเกิดว่าใครแบบอยู่ต่างจังหวัดหรืออาจจะเป็นน้องๆที่แบบยังไม่สะดวกมาก็คือมีไปตามแบบเหมือน School Attack <laughs> ศัพท์โบราณมากเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็คือมีเป็นการแนะแนวการเรียนต่อตามโรงเรียนต่างๆค่ะ กรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดก็มีค่ะ อย่างปีที่แล้วไปที่เชียงรายแล้วก็เชียงใหม่ค่ะ
อีกคำถามหนึ่งอันนี้เป็นคำถามที่เจสงสัยเองแล้วก็มีคนถามเจเยอะมากๆก็คืออยากไปเรียนต่อที่เกาหลีอยากไปทุนมากเลยแต่พูดเกาหลีไม่ได้เลยแบบไม่ได้ชอบเคป๊อปไม่ได้ดูละครเลยด้วยไปได้หรือเปล่าแบบกลัวไม่รอด
สามารถไปได้ค่ะ อย่างทุน GKS อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ให้สมัครโดยที่ไม่ต้องยื่นคะแนนภาษาเลยก็ได้ไม่ต้องยื่นคะแนนภาษาเกาหลี
ถูกต้อง
ไม่ต้องยื่นคะแนนภาษาอังกฤษเลยก็ได้
อืม
เมื่อได้รับทุนแล้วก็จะได้ทุนในการเรียนภาษาก่อนเข้าหลักสูตรปริญญาด้วยค่ะ
เหมือนที่เจก็ไปเรียนมาเหมือนกันก็คือต่อให้ไม่มีเลยจากศูนย์หรือว่ามีนิดหน่อยก็สามารถไปปูพื้นฐานก่อนได้ ตอนนี้คุณผู้ชมที่ดูอยู่อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะเรื่องไปเรียนต่อที่เกาหลีเนี่ยอาจจะยังไม่แน่ใจ แต่ว่าภาษาเกาหลีเนี่ยก็อยากลองเรียนดูนะของที่ KEC นะคะเขามีหลักสูตรหลากหลายมาก มีตั้งแต่ระดับแบบเริ่มต้นไปจนถึงหลักสูตรที่ตอนเราเห็นแล้วแบบเฮ้ยว้าวมากว่ามีขนาดนี้เลยเหรอ ก็คือหลักสูตรสำหรับคนที่จะแต่งงานกับชาวเกาหลีทุกคนไม่ได้หาเรียนง่ายๆนะ เดี๋ยวนี้เรามาพูดคุยกับคุณแม็กกันว่าที่นี่เขามีหลักสูตรอะไรบ้าง
คือคอร์สเรียนของทาง KEC นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นในเรื่องของการเรียนภาษาเกาหลี ซึ่งก็จะมีระดับต้นแล้วก็ระดับกลาง แล้วก็จะมีในเรื่องของติว TOPIK ด้วยครับ แล้วก็จะมีที่สำคัญเลยก็คือเป็นคอร์สเรียนสำหรับคู่สมรสในครอบครัวหลากหลายวัฒนธรรม สามารถนำใบรับรองการเรียนของเราครับไปเป็นใบแสดงความสามารถทางภาษาเกาหลี ตอนสมัครวีซ่าแต่งงานหรือว่าวีซ่า F6 ได้ด้วยครับ
คืออันเนี้ยหมายความว่าเขาต้องยังไม่แต่งงานหรือว่าเขาต้องแต่งงานเร็ว คือสมมติยังมี plan แต่ยังไม่ <laughs> สมมติมี plan ก็มาเรียนได้
ตอนสมัครครับเราจะให้แนบรูปสมรสกับ
อ๋อ
คุณสามี
ต้องมีตัวตนแล้ว ไม่ใช่มี plan ในใจอย่างเดียวโล่งๆไม่ได้ ที่ KEC คือเป็นคุณครูคนเกาหลีสอนให้เลย
ใช่ครับเป็นคุณครูชาวเกาหลีก็คือเป็นเจ้าของภาษา
ตอนที่เจเข้าไปดูในแบบ Facebook ที่มีตารางเรียนอะไรเงี้ยจะเห็นว่ามีทั้งคอร์สประจำแล้วก็หลักสูตรพิเศษด้วยมันต่างกันยังไง
หลักสูตรประจำของเราครับเป็นหลักสูตรตามที่กระทรวงศึกษาธิการเกาหลีครับเขากำหนดไปเลยแล้วก็จะมีอย่างที่บอกไปว่าเป็นสำหรับของคู่สมรสชาวเกาหลี
อ๋อนี่คือเป็นหลักสูตรพิเศษ
อันนี้เป็นหลักสูตรประจำครับ
อ๋ออันนี้ยังเป็นหลักสูตรประจำอยู่
ใช่
แล้วพิเศษมันคืออะไรคะมีพิเศษกว่านี้อีกเหรอ
พิเศษของเรานะครับจะมีแยกเป็น 2 ประเภทหลักๆ ประเภทแรกเนี่ยเราจะเน้นไปที่ทหาร หรือว่าตำรวจหรือว่าข้าราชการ
คือยังไงนะคะ สนใจสิ่งนี้คืออะไรนะคะ
อย่างสอนทหารนะครับติดต่อมาทางเราเองว่าอยากสอนทหารที่เขาร่วมกับสงครามเกาหลีครับ
หมายถึงว่าสอนทหารไทยเหรอ
ใช่ครับแล้วก็อย่างตำรวจจะเป็นตำรวจที่อยู่ใน immigration อย่างเงี้ยครับ
อ๋อเหมือนแบบเวลามีคนเกาหลีมาจะได้แบบพูดคุย
แล้วก็มีข้าราชการของไทยด้วย
อ๋อคือแบบไม่ได้เปิดให้บุคคลทั่วไปลงได้แต่ว่าแบบถ้าหน่วยงานไหนสนใจคือสามารถ contact มาได้แล้วก็เป็นหลักสูตรพิเศษพิเศษสำหรับหน่วยงานนั้นๆไปได้
ใช่ครับแล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือจะเป็นสอนเกี่ยวกับของคนทั่วไป ก็จะมีแบบว่าสอนบทสนทนาทั่วไป แล้วก็มีติว TOPIK ประมาณเกือบ3อะไรเงี้ยครับ
ก็คืออันนี้เป็นหลักสูตรพิเศษ
ใช่ครับ
และสมมติว่าเขาสนใจแล้วเขาก็ต้องไปติดตามข่าวสารที่ไหนหรือว่าอยากลงทะเบียนตอนนี้แล้วลงได้เลยไหมคะแบบสมัครทุกวันได้เลยไหม
คือคอร์สของเรานะครับจะเปิดปีละ 2 เทอมปี 2568 ก็คือหมดไปแล้ว
ปีนี้หมดแล้ว
ใช่ครับถ้าอยากเรียนต้องเป็นเราจะเปิดรับสมัครอีกทีก็คือ
มกรา2026
ใช่
ทุกคนก็ต้องรอติดตามใน Facebook น่าจะเร็วที่สุด ติดตามไว้เลยใครที่อยากเรียนนะคะ
คลาสภาษาเกาหลีค่ะ ระดับเริ่มต้นค่ะ
หนูติดตามมาจาก Facebook ของ KEC ค่ะ
สนุกมากค่ะสอนนิมสอนสนุกมากเลยค่ะ
มีเกมให้เล่นแล้วกันระหว่างคลาส คือไม่ได้สอนแค่ตามหนังสืออย่างเดียวอะค่ะ
ซอนเซนิมก็พูดเป็นภาษาเกาหลีด้วยเราจะได้ซึมซับไปแบบว่าไม่ต้องแบบว่าไปหาฟังข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มาต่อกันที่หัวข้อต่อไป เชื่อว่าเป็นหัวข้อที่ใครที่ก้าวเท้าเข้าสู่วงการการเรียนภาษาเกาหลีแล้วจะต้องสนใจ และรู้จักมันอย่างแน่นอนก็คือการสอบ TOPIK นั่นเองนะคะทุกคนสำหรับใครที่อุ้ย TOPIK คืออะไรอาจจะได้ยินเป็นครั้งแรก TOPIK ก็คือการสอบวัดระดับภาษาเกาหลี สมมติว่าเราอยากจะไปเรียนต่อที่ประเทศเกาหลี ไปทำงานที่ประเทศเกาหลี คือทำอะไรก็ตามที่ใช้ภาษาเกาหลีเนี่ยเขาก็จะขอดูผลสอบ TOPIK ของเรา คือเอาง่ายๆว่าเป็นการสอบที่สำคัญมากๆ เชื่อว่าคนที่เรียนภาษาเกาหลี 99.9999%เนี่ยสักครั้งหนึ่งในชีวิตอ่ะมันต้องสอบมันต้องได้สอบอ่ะทุกคน จะบอกว่าสมัยก่อนที่เจเรียนแล้วก็สอบเนี่ยมันนานมาแล้วเนาะเมื่อก่อนยังมีแค่ปีละประมาณ 1-2 ครั้งเอง แต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเขามีจัดสอบเยอะมากๆในประเทศไทย แล้วก็มีไปหลายภูมิภาคด้วยถึง 4 ภาคเลยด้วยกัน แล้วก็ได้ยินมาว่าเดี๋ยวนี้มีแบบออนไลน์แล้วด้วย ซึ่งเราเกิดไม่ทันจริงๆ เกิดเร็วเกินไป เดี๋ยววันนี้จะให้ผู้เชี่ยวชาญเขามาเล่าให้ฟังว่ามันคืออะไรกัน โอเคงั้นเดี๋ยวเราให้คุณพิมพ์มาแนะนำดีกว่า คุณพิมพ์ช่วยแนะนำให้ฟังนิดนึงว่า internet based paper based คืออะไร
Base คืออะไร Internet based หรือว่า IBT นะคะ ก็จะเป็นการทำด้วยคอมพิวเตอร์ค่ะ โดยใช้อินเทอร์เน็ต แต่ก็ต้องมาที่สนามสอบอยู่ดีนะ
ก็คือมาถึงมีคอมตั้งเรียงกันแล้วเราก็เข้าไปทำในอินเทอร์เน็ต
ใช่ ใช่ มีหูฟังให้ตอน part ฟัง มีคีย์บอร์ดภาษาเกาหลีให้
อ๋อ แล้วอย่างนี้มันต่างกับ paper based แบบ paper based ก็คือแบบที่พี่เจเคยสอบเนาะก็คือเป็นกระดาษทั่วไปมันต่างกันไหมหรือว่าเหมือนกันเป๊ะเลย
ใช่เป็นกระดาษ จะต่างตรงจำนวนข้อกับวิธีการนับคะแนนค่ะ
ข้อไหนน้อยกว่าคะ <laughs> ต้องมีแต่คน IBT น้อยกว่าเหรอคะ
IBT จะน้อยกว่าค่ะ แต่คะแนนจะเยอะกว่านะ IBT นี่จะเต็มถึง 600 เลย
อ๋อก็คือ feel ว่าถ้าผิดข้อหนึ่งก็ผิดไปเยอะเลยเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่
แล้วคือเนื้อหาข้อสอบก็ต่างกันด้วย
โจทย์ก็คล้ายๆกันจะแบ่ง part เหมือนเดิมเลยค่ะ แบ่งเกณฑ์ก็คือมี6กึบ6ระดับเหมือนกันใช้เกณฑ์เดียวกันใช้แทนกันได้ทาง
อืมอืม
IBT และ PBT ใช้แทนกันได้หมดเลยค่ะ
อย่างนี้ทุกรอบที่จัดสอบมีทั้งสองแบบทุกรอบเลยป่ะคะ
มันจะแบ่งเป็น 2 ก้อนค่ะ คือ IBT กับ PBT ทุกอย่างจะต่างกันหมดเลย วันเวลา
ก็คือเน้นความสะดวกของเราว่าว่างสอบตรงตารางนี้ไหม
ใช่
แล้วก็เป็น
ใช
PBT หรือ IBT ก็ไปสอบเถอะมันก็เหมือนกัน
่ ใช่มันเหมือนกัน
ทีนี้เนี่ย KEC เป็นคนจัดสอบ TOPIK เลยที่ประเทศไทย
ใช่ค่ะ
เมื่อก่อนตอนสมัยพี่เจมีแค่2ครั้งเองปีหนึ่งไกลด้วย เดี๋ยวนี้มีกี่ครั้งแล้วคะปีหนึ่ง
ถ้า PBT มีทั้งหมด 4 ครั้งค่ะ
อ่า
ส่วน IBT เนี่ย ตอนแรกอะปีนี้นะคะ 2025 จะตอนแรกจะมี 3 ครั้งแต่ว่ามีอุบัติเหตุบางอย่าง
อืม
ก็เลยยกเลิกไป
อ๋อ
แต่ว่าปีหน้าก็ต้องรอติดตามว่าจะมี IBT ใช่
จะมีกี่ครั้งแล้วถ้าอยากสมัครต้องแบบไปรอดูที่ไหนบ้างว่าเอ้ยเขาจะใกล้เปิดแล้วนะ
ก็ทุกๆต้นปีอะค่ะ ทางเพจของเราเอง TOPIK in Thailand ค่ะ จะมีตารางเวลาไว้ให้ตารางว่า ครั้งนี้จะเปิดช่วงเดือนไหน สอบวันไหน แล้วก็ประกาศวันไหนได้ก็ไปตามที่ Facebook ได้เลยค่ะ
สมมติว่าสมัครไปแล้ว ไม่ว่างไปแบบอุบัติเหตุคอนเสิร์ตต้องคอนเสิร์ต ขอไปดูคอนเสิร์ตก่อน
คอนเสิร์ต
TOPIK สอบเมื่อไหร่ก็ได้ <laughs> ขอเงินคืนได้ไหมคะ
ถ้าเป็นธุระส่วนตัวตรงเนี้ยค่ะอาจจะยังนะก่อนแต่ว่าจริงๆแล้วถามว่าสมัครผิดยกเลิกได้ไหม
อาจจะยังนะ อาจจะยัง
ถ้ารู้ตัวภายในระยะเวลาที่กำหนดอยู่สามารถเขียนใบคำร้องแล้วก็ขอเงินคืนได้
ทีนี้เชื่อว่าสมมติว่าใครสมัคร TOPIK แล้วจะเริ่มกังวลแล้วว่าต้องทำยังไงบ้างประพฤติตัวปฏิบัติยังไงบ้างในห้องสอบให้เราไม่โดนจับอย่างสมัยตอนพี่เจไปสอบอ่ะมันก็จะมีข่าวห้ามเอา liquid ที่เป็นเทปไป ต้องใช้ liquid จากผู้คุมสอบอย่างเดียว ต้องยกมือขออย่างเดียว ยังมีอยู่จริงเหรอทุกวันนี้ยังมีคนสงสัยอยู่จริง
ไม่เอาจริงๆถ้ามีอะเอามาได้ค่ะต้องเป็นแบบ paper เท่านั้นนะแบบ liquid
ไอ้แบบปืดปืดไม่ใช่แบ่บน้ำ
ใช น้ำถ้าอันนั้นอะไม่ได้แต่ว่าไม่เอามาก็ได้เพราะว่าทางศูนย์อะเรามีให้ทุกห้องเลยผู้คุมสอบมีให้แต่สิ่งที่ต้องเอามาจริงๆคืออะไรบัตรประชาชน
สำคัญมาก
ตัวจริงเท่านั้นคืออิเล็กทรอนิกส์สำเนาอย่างเงี้ยไม่ได้พาสปอร์ตได้นะคะก็คือบัตรยืนยันตัวตนที่เป็นตัวจริง
ขับขี่ได้ไหม
ขับขี่ได้มีตาประทับ
เอาง่ายๆว่าไม่เอารูปอะ
ใช่
เอาตัวจริงมาสักอย่างหนึ่ง
ใช่
บัตรนักเรียนได้ปะ
บัตรนักเรียนยังไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ก็คือต้องเป็นบัตรที่ออกโดยราชการของแท้
ใช่ใช่ใช่
ปากกาดินสอ
ไม่ต้องทางเราไม่ให้
มีให้หมดเลย
พฤติกรรมก็อันนี้ก็ทุกคนรู้จดอะไรเงี้ยเอานอกห้องสอบไม่ได้ถ้าโดนทุจริตขึ้นมาก็2 ปี4 ปีเลย
สอบต่อไม่ได้เหรอคะ
ใช่
ทุกที่ทั่วโลกเธอเรื่องใหญ่มากนะเธอสมัครทุนสมัครอะไรไม่ได้เลยนะ
ใช่ ใช่ ใช่อีกเรื่องหนึ่งรูปถ่ายยืนยันตัวตน
อ๋อ ทำไมรูปถ่ายมันยังไง
เรารู้ใช่ไหม
รูปถ่ายมันยังไงอะห้ามเหมยตู้
<laughs> รูปถ่าย ใช่
มีอ๋ออันนี้คือประเด็นจริงเหรอ
อันนี้จริง จริงจังเซลฟี่ก็มี
อ๋อเหมือนแบบถ่ายอย่างนี้มาเลยอย่างนี้
เขาอาจจะไม่รู้
ไม่เอามุมเจนซีไม่อีอย่างนี้มาเนาะเพราะว่าทุกคนรูปอันเนี้ยมันจะไปอยู่ในผลสอบ่ถ้าทุกคนมาเป็นผลสอบแล้ว
อย่างเงี้ย ใช
มันไม่ได
อืมอ้ย่างเงี้ยมันไม่ได้เลย
มันไม่ได้มันต้องเป็นรูปที่เห็นหน้าเราชัดเจน
เผลอๆถ้าไม่เหมือนกันกับตัวจริงอะโดนไม่ให้เข้าห้องสอบนะโดนไม่ให้เข้าห้องสอบนะโดนไม่ให้เข้าห้องสอบนะ
เพราะฉะนั้นทุกคนรูปสำคัญมากมันดูเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่ว่ามันมีผลต่อเนื่องยาวมากเลยนะ
ก็เลย อืม ใช่ ใช่
ทีนี้สมมติว่าเขากำลังเตรียมตัวอยู่จะไปสอบแล้วอยากทำข้อสอบเก่าหรือแบบอยากจะหาความรู้ต่างๆเรามีให้ไหมคะ
มีอันนี้เป็น Official เลยก็คือของเว็บไซต์ทางเกาหลีค่ะก็เป็น topik.go.kr
เข้าบ่อยมาก
ใช่จบในอันนั้นเลยก็คือตรวจสอบผลอะไรเงี้ยคือเว็บไซต์นั้น่ข้อสอบเก่าๆมีอยู่ที่นั่นไปดาวน์โหลดได้หรือว่าจะเป็นข้อสอบออนไลน์ก็มีให้เหมือน
ใช่ ใช ให้ลองทำได้ด้วยหรอ
มีออนไลน์ให้ด้วยในเว็บไซต์นั้น
เฮ้ย เป็นเว็บที่ถ้าใครสอบ TOPIK จะต้องคุ้นชินอะไปทดลองได้ เราก็ได้พูดคุยกับทั้ง 4 ฝ่ายของทาง KEC ไปแล้วนะคะ บอกแล้วว่าเป็นไง ครบจบเรื่องการศึกษาเกาหลีจริงๆ ทุกคน ใครสนใจเรื่องอะไร เมื่อกี้ย้ำมาตลอดทางแล้วว่า อย่าลืมไปกดติดตามกัน Facebook Instagram Korean Education Center in Thailand หรือว่าทางเว็บไซต์ www.kecthai.kr นะ เดี๋ยวช่องทางทั้งหมดจะขึ้นเอาไว้ให้หมดเลย แล้วก็ใส่เอาไว้ให้ใน description box ด้วย ทุกคนไปกดติดตามกันไว้ได้เลยนะคะ ก็หวังว่าในคลิปนี้ทุกคนจะได้รับข้อมูลกันไปเต็มเอี่ยมนะคะ เต็มเอี่ยม <laughs> ก็หวังว่าในคลิปนี้นะคะ ทุกคนจะได้รับข้อมูลกันไปเต็มอัดแน่นเลยเกี่ยวกับ KEC เนาะได้มาทำความรู้จักซอนเบนิมรุ่นพี่คนใหม่ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะคะทุกคน บ๊ายบาย